จากกรณีมีรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงชายแดนช่องบกเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 เวลา 5:45 น.บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเกิดเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชา ซึ่งบริเวณพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตที่ยังไม่ได้มีการแบ่งเขตแดนอย่างเป็นทางการระหว่างไทยและกัมพูชา และเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายอ้างสิทธิทับซ้อนกันมาโดยตลอดที่ผ่านมาโดยทั้งสองประเทศได้มีข้อตกลงร่วมกันในการรักษาสถานภาพเดิมเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่อาจกระทบต่อเสถียรภาพในพื้นที่ชายแดนโดยกำหนดให้ไม่ดำเนินการที่อาจเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงในพื้นที่เช่นการสร้างสิ่งปลูกสร้างการเคลื่อนย้ายกำลังพล